วันนี้ทางปปช.นะฮะ นี่ ปปช.ก็เปิดบัญชี นะครับ สัญญาจัดการหุ้น ของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับมี สิบสอง รายการ นะฮะ ซึ่ง สัญญาจัดการหุ้นเนี่ยของนายกรัฐมนตรีเนี่ยกรณีเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะฮะ โดยนายกเนี่ยได้ทำสัญญาจัดการหุ้นส่วน หรือหุ้นของรัฐมนตรีนะฮะเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเกียรตินาคินภัทร จำกัดนะฮะโดยมีนายอนุกูลปิติชัยชาญและก็นางสาวรัศมีพลสุขเจริญ เป็นผู้จัดการหลักทรัพย์ นะครับ อันนี้เนี่ย มันเป็นวิธีการนะฮะโดยของ นักการเมืองนะที่ห้าม ไปมี หุ้นส่วนบริษัท หรือ เกี่ยวข้องกับบริษัทใดๆต่างๆนะครับ ที่อาจจะ เข้าข่าย มาทำสัญญากับรัฐนะพอเข้าใจนะฮะว่าคือถ้าคุณเป็นบริษัทเอกชนที่ไม่มีส่วนอะไรเกี่ยวกับรัฐเลย ก็ทำได้ทำไป นะครับแต่ถ้า คุณไม่มั่นใจว่า อาจจะต้องไปทำสัญญานะครับมีการซื้อขายกับหน่วยงานรัฐ อันเนี้ยไม่ได้เด็ดขาดนะครับเขาบอกว่ามันจะทำเข้าข่ายของผลประโยชน์ทับซ้อน ดังนั้นนักการเมืองอที่เขาใช้กันนะฮะแล้วก็ทางกกต.แนะนำก็คือ ให้โอนหุ้นให้กับบริษัท นะพอเข้าใจไหมให้กับบริษัทที่เป็นตัวแทนถือไว้ นะฮะไม่ใช่ตัว นักการเมืองคนนั้นถือเอง นะครับ ดังนั้นก็คือโอนแล้วก็มีสัญญาโอนออย่างถูกต้องนะครับวันนี้เมื่ออทางปปช.ก็เปิดเผย นะครับ สัญญาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมี สิบสอง รายการ นะครับมีบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำนวน หนึ่งพันยี่สิบหก ล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หุ้น นะครับ บริษัท พี ที Corporation อันนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านหุ้น นะครับบริษัท เอส ซี Office Park จำกัดอันนี้ สี่ล้านแปดแสน หุ้น นะครับบริษัท Rain Development หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านหุ้น บริษัท เอส ซี Office Plaza สี่สิบเอ็ด ล้านสี่แสน หุ้น บริษัท เอส ซี เค Estate ห้าสิบสี่ ล้านเก้าแสน หุ้น บริษัท บี พี Property สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด หุ้น บริษัท โอ เอ ไอ Consultant นะครับ โอ เอ ไอ Oak M M Incorporated เนี่ยฮะ Consultant and Management สิบแปด ล้านสามแสน หุ้น บริษัท โอ เอ ไอ Management จำกัด แปดสิบเอ็ด ล้านหุ้น บริษัททุนวัตกรรม นะครับ จำกัด สองล้าน เอ่อ ยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หุ้น นะครับ บริษัทเทมวัลลี่ เขาใหญ่โฮเทลนะครับ สิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า หุ้น นะครับ ไม่ถึง ยี่สิบ ล้านขาดอยู่หุ้นเดียว นะฮะ แล้วก็บริษัท บี บี ดี Development จำกัดนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น นะครับ สำหรับบริษัทส่วนใหญ่เนี่ย มันก็เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ส่วนเอ่อบริษัทเทมวัลลี่เขาใหญ่โฮเทลเนี่ย อ่า นะฮะ เป็นโรงแรมสไตล์ชนบทอังกฤษ จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลา ห้าหก มีทุน สี่ร้อย ล้านบาท นะครับ อยู่ที่อำเภอเอ่อตำบลหมูศรี อำเภอปากช่อง จังหวัด นครราชสีมา นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัว ใบโอนหุ้นนะครับ ซึ่งเป็นหุ้นทั้งหมดก็มีนักข่าวพยายามถามนายกรัฐมนตรี นายกก็บอกว่าเขาจำไม่ได้หรอกตัวเลขเนี่ยนะฮะ ก็ให้ไปสอบถามที่ทนาย แต่ตอนนี้ก็ทางปปช.เขาก็นำมาเปิดเผยนะครับ เพราะว่าจำเป็นจะต้องเปิดเผย ในวันนี้ นะครับ ให้สาธารณชนรับทราบ